มาเมนูเส้นบ้างนะครับเอาใจคนที่ชอบอาหารจานเส้นนะครับผมจะทำเมนูที่มีชื่อว่าลิงกวินี่ซอสเห็ดหอม spicy นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาเตรียมน้ำที่ใช้สำหรับลวกเส้นพาสต้าก่อนนะครับจะต้องใส่เกลือลงไปเล็กน้อยด้วยนะครับเกลือก็ถือเป็นการปรุงรสเส้นที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นเส้นลิงกวินี่นะครับเส้นลิงกวินี่ก็จะมีลักษณะนี้ครับผม จะเป็นเส้นที่มีลักษณะคล้ายๆกับพาสต้าตัวสปาเกตตี้นะครับแต่ตัวเส้นของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่แบนๆครับจะสังเกตนะฮะว่าเขามีความยาวแต่ปลายเส้นเนี่ยจะแบนครับลิงกุนี่เนี่ยมีความหมายเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า small tongue ครับ tongue ที่หมายถึงลิ้นเนี่ยครับเขาจะเปรียบเป็นเหมือนว่าเป็นลิ้นเล็กๆนะฮะแต่ถ้าเผื่อเจอใครลิ้นยาวขนาดนี้ก็วิ่งหนีแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวถ้าเบื่อน้ำเราเดือดเราก็จะนำเส้นตรงนี้ครับลงไปลวกให้ได้ระดับออเดนเต้ครับซึ่งสำหรับตัวนี้ใช้เวลาทั้งหมด9นาทีนะครับระหว่างตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะครับส่วนต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือเห็ดหอมครับผม อันนี้ด้วยเลยก็ได้นะฮะอันนี้เป็นฟองเต้าหู้ แบบแห้งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ในการแต่งหน้านะครับ สำหรับตัวเห็ดหอมเนี่ยนะฮะเราใช้เป็นเห็ดหอมแห้งต้องบอกว่าเห็ดหอมแห้งเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่ต่างจากเห็ดหอมสดนะครับต้องแล้วแต่คนชอบจริงๆแต่สำหรับการใช้แบบแห้งเนี่ยครับเวลาที่เราปรุงส่วนหนึ่งที่เราจะได้ก็คือว่าความหอมของเขาเนี่ยครับจะลงไปอยู่ในตัวน้ำซอสด้วยนะครับซึ่งในการใช้ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือนำมาแช่น้ำให้พองตัวซะก่อนนะครับในสูตรนี้ผมใช้ทั้งหมด6ดอกนะครับน้ำลวกเส้นพาสต้าเรา เดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เส้นลงไปได้เลยครับ จับเวลานะครับผม9นาทีให้ได้ระดับออเดนเต้นะฮะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำซอสเลยครับเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะครับอันนี้เรามีหมูสับนะครับมี ขิงซอยแล้วก็มีพริกซอยครับแล้วผมก็มี หอมใหญ่นะครับเราซอยเป็นเส้นๆมีกระเทียมสับนะครับเตรียมส่วนประกอบของน้ำซอสนะครับอันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่ครับเราจะปรุงไว้เลยง่ายๆนะครับใช้โชยุประมาณ1ช้อนชาครับปรุงรสด้วยซอสฮอยซินนะครับเป็นซอสแบบจีนครับแล้วก็โคชูจังแบบเกาหลีฮะ เรียกว่ามาทุกชาติเลยนะครับ คนไว้นะฮะไม่จำเป็นต้องละลายดีก็ได้นะครับเรามีแป้งข้าวโพดนิดนึงที่ทำให้ตัวน้ำซุปของเราเหนียวนะครับก็ใส่น้ำเปล่าไว้เล็กน้อยครับตั้งกระทะให้ร้อนดีครับน้ำมัน2ช้อนโต๊ะครับเห็ดหอมของเรา ต้องบอกว่านุ่มดีแล้วนะครับซอยเป็นเส้นครับมาผัดซอสกัน กระเทียมหอมใหญ่ครับผม ยังไม่ต้องนุ่มดีก็ได้นะครับใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้ลงไปครับตามด้วยขิงพริกแล้วก็เนื้อหมูบดครับ เสร็จแล้วนะครับเราใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้เนี่ยฮะผสมให้เข้ากันอยู่แล้วลงไปเลยครับผมใส่เกลือเพิ่มเล็กน้อยครับพริกไทยครับคนตัวซอสให้เข้ากันดีนะครับแป้งข้าวโพดครับที่เราผสมไว้ใส่ลงไปครับผมใส่เยอะนิดนึงนะครับเพราะเราต้องการซอสที่มีความหนาครับใช้ได้แล้วครับผมปิดไฟได้เลยฮะเส้นพาสต้าผมก็จะได้แล้วนะครับเราไม่ต้องเอาเส้นไปล้างน้ำเย็นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราจะเสิร์ฟร้อนๆอย่างนี้เลยครับตักลงจานครับแบ่งเป็น2 portion นะครับ ในน้ำต้มเส้นนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับนำผักบอกชอยนะครับใส่ลงไปต้มครับเราใส่ด้านที่เป็นก้านลงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ลงไปทั้งต้นครับผม สำหรับตัวฟองเต้าหู้นะฮะเดี๋ยวเราจะทอดง่ายๆครับก็ตั้งน้ำมันครับผมเอาล่ะตอนนี้น้ำมันของผมร้อนดีแล้วฟองเต้าหู้ครับใส่ลงไปทอดครับอันนี้เป็น option นะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะฮะตักขึ้นมาพักครับ ผักของเราก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกัน บอกชอยต้นใหญ่ๆนะครับผ่าครึ่ง ก็เป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับ เตรียมส่วนประกอบให้พร้อมลงมือทำตุ้มเดียวเสร็จอันนี้เป็น option นะครับถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้ครับน้ำมันพริกนะครับนิดนึงให้สีเขามีการตัดหน่อย แล้วก็นี่แหละครับฟองเต้าหู้กับกรอบนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูเส้นสไตล์ Asian ร่วมสมัยและนี่ก็คือลิงกวินี่ซอสเห็ดหอม spicy ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆครับกดตรงนี้เลยครับ